รับทำนายดวงชะตาลูกเต่าอี้จริงคำพีอี้จริงเป็นคำพีแห่งการเปลี่ยนแปลงจากมีเป็นไม่มีจากไม่มีเป็นมีมีหยินก็ต้องมีหยางกฎของธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกของเราต้นกำเนิดของคำพีอี้จริงนี้อาจมาจากการเสยนทายสมัยพระเจ้าฟูฉีเมื่อ6,000ปีที่แล้วจึงมีการทำผังป่ยวย ากว่าหรือตีลักแปดทิศขึ้นมาและต่อมาอีก3,000ปีพระเจ้าวูห่างหรือโจเฉินหวังปรถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจจึงได้พัฒนาเป็นรูปแบบัญลณ์เป็นสักรลักษก์ิ4รูปที่ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ศาสตร์นี้สามารถทำนายได้จากบุคคลน,นะครับที่มาถามเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาของหายคนหาย สมัครงานผลการสอบแข่งขันเข้าเรียนต่างๆการข้อลูกคดีความต่างๆเรื่องป่วยไข้เรื่องการเลื่อนยศตำแหน่งหรือเรื่องเสียงทายโชคลาภหวยหุ้นบิตคอยเรื่องคู่รักเรื่องแต่งงานเรื่องการงานต่างๆนะครับก็สามารถใช้วิชานี้ในการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าอันนี้ก็เป็นวิชาเลยนะครับที่มีความแม่นยำ ตั้งแต่โบราณนะครับเรามาดูนะครับว่าวิชานี้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการทำนายตัวอย่างนะครับในการใช้ลูกเต่าริงทำนายเรื่องราวที่เราอยากรู้นะครับอันนี้อาจารย์ก็ได้ลองทำนายเรื่องอาชีพที่เหมาะกับตัวเราแล้วมีชื่อเสียงหรือไม่นะครับก็เป็นการทอยลูกเต๋าสามลูกนะครับแล้วก็มาเขียนวิเคราะห์ว่า ิ่งที่ได้จากการทำนานลูกเต่านี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไรนะครับกับอาชีพที่เราถามเข้าไปนะครับก็คือเป็นการขึ้นค่ยนะครับต่างๆนะครับตามที่เรา,า,ท,าท้ายกเต่าไปนะครับก็จะมาดูว่าค่ยต่างๆนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรกับทำพยากรณ์น,นะครับสิ่งที่อาจารย์ ได้คำนวณนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานอาชีพนี้นะครับก็คือผลลัพธ์ที่ได้มาคือจะเป็นผลในทางที่ดีนะครับมีคนอุปถัมำครับจุงนะครับมีลูกค้าไหลมาเทมามีชื่อเสียงนะครับถือว่าเป็นท้าท่าธรรอาชีพนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเกิดความจเจริญก้าวหน้าที่ดีนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างในการเสียงทายครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะดูลูกเตา๋าจริงนะครับในการเสียงทายเรื่องราวต่างๆของท่านนะครับก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะครับที่ Line ID นะครับพิมพ์ s อสไซ8ลนะครับก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ